ท่านคุณากรตามด้วยท่านกรณิต งามสุคนรัตนานะครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายคุณากรปรีชาชนะชัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์พรรคเพื่อไทย วันนี้นำปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่มาหารือกับท่านประธานอยู่2เรื่องครับ เรื่องแรก เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนเส้นทาง214ถนนปัทมนนท์ ตรงบริเวณจุดกลับรถฝั่งขาออกนะครับบริเวณบ้านท่าศิลา บ้านหนองยาง ตำบลเมืองแก จุดบริเวณกลับรถดังกล่าวนั้นตั้งอยู่บนเนินดิน ทำให้เวลากลับรถมีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุสูงมากครับ เนื่องจากฝั่งขาเข้าฝั่งทาง บ้านหนองยางจะมองไม่เห็นบริเวณจุดกลับรถดังกล่าวทำให้เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง ถนนดังกล่าวนั้นปัจจุบันนี้กำลังก่อสร้างเป็นถนน4เลน จึงอยากจะฝากท่านประธานนะครับไปยังกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคม เพื่อให้ได้ปรับปรุงพิจารณาแก้ไขจุดกลับรถเพื่อลดความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ที่ใช้รถใช้ถนนและลดระยะทางจุดกลับรถให้แก่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นเนื่องจาก เขาเหล่านั้นได้รับผลกระทบเนื่องจากต้องไปกลับรถระยะทางไกลมากครับ เรื่องที่สองสืบเนื่องมาจากถนนปัทมนนท์เส้นทาง 214 เป็นเส้นทางจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ไปอำเภอท่าตูมระยะทางประมาณ53 กิโลเมตรปัจจุบันนี้กำลังดำเนินการในการก่อสร้างถนน4เลนเกือบตลอดเส้นทางครับขาดเพียง800 เมตร ที่ยังเป็นถนน2เลนบริเวณก่อนเข้าอำเภอท่าตูมซึ่งเป็นทางคอขวดและเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งถนนเส้นนี้เป็นทางเชื่อมหลักครับจากจังหวัดสุรินทร์ไปจังหวัดร้อยเอ็ด จึงอยากจะฝากท่านประธานนะครับไปยังกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมในการพิจารณาจัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างถนนเส้นนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้สัญจรไป อย่างสะดวกและปลอดภัยครับ
ขอบคุณครับต่อไป